สวัสดีค่ะ โบนางฟ้าอินเตอร์ค่ะ ถ้ารู้จักแล้วจะรักเลยค่ะ โบเป็นนักธุรกิจออนไลน์ค่ะ คืออะไรล่ะคะ นักธุรกิจออนไลน์ก็ทำธุรกิจผ่านโซเชียลมีเดียไงคะ ไม่ต้องสงสัยค่ะว่ามันคืออะไร ก็เจ้านี่เลยค่ะทำธุรกิจนะคะผ่านมือถือเครื่องเดียวนะคะ เครื่องเล็กๆนะคะ แต่ประสิทธิภาพของมันไม่เล็กเลยทีเดียวนะคะ อยู่ที่ไหนก็ได้นะคะ บนโลกใบนี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้คุณแบบไร้จำกัด ขอแค่ให้มันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเท่านั้นค่ะ คุณก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้นะคะ ตอนนี้นะคะโบอยากจะตื่นตอนไหนก็ได้โบอยากจะนอนตอนไหนก็ได้นะคะโบกลายเป็นคนที่มีเวลาเป็นของตัวเอง 24 ชั่วโมง แล้วคุณล่ะคะ มีเวลาเป็นของตัวเองวันละกี่ชั่วโมง หลายคนก็คงสงสัยใช่ไหมคะว่าวันนี้โบมายืนอยู่ณจุดนี้ได้ยังไง จะให้เล่าเหรอคะว่าที่ผ่านมาทำอะไรมาบ้าง มันจะเยอะเกินไปอะสิคะ เอาเป็นว่าล่าสุดก็แล้วกันนะคะโบเป็นเจ้าของธุรกิจนำเข้าเสื้อผ้านะคะ 3 สาขาด้วยกัน มีประสบการณ์นานแค่ไหนอะล่ะคะโห 15 ปีนี่นานไหมคะโบคิดว่ามันนานมากเลยนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้โบรวยเลยนะคะโบกลายเป็นว่าโบไม่มีเวลานะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เงินโบก็ไม่ได้มีมากมายขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะ สุขภาพของโบนะคะ ก็ไม่ได้ดีด้วยนะคะ จนวันนี้นะคะ 3 สาขาของโบทั้งหมดนะคะ มันถูกปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะอะไรอะล่ะคะ ก็เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปไงคะ ทุกคนหันมาช้อปปิ้งออนไลน์จริงไหมคะ ทุกคนหันมาใช้บริการธนาคารผ่านออนไลน์จริงไหมคะ แล้วโบก็เชื่อว่าทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็โชคดีมากๆเลย เพราะว่าอะไรอะล่ะคะ ก็เพราะว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณเหมือนกันไงคะ เหมือนที่มันสร้างให้โบมาแล้ว คุณก็เป็นคนหนึ่งที่เล่น LINE จริงไหมคะ คุณก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เล่น Facebook จริงไหมคะ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่เล่น Instagram ใช่ไหมคะ เชื่อว่าคุณต้องเสียเงินให้กับสิ่งเหล่านี้ไปจำนวนมาก แต่วันนี้นะคะโบจะมาสอนนะคะ ให้คุณเนี่ยนะคะ เอาเงินคืนจากพวกสิ่งเหล่านี้นะคะ ให้คุณเกิดรายได้จากการที่เล่นมันนะคะ ให้คุณเกิดรายได้จากการที่ใช้มันนะคะ คุณอยากได้ไหมคะ เงินนะคะ โบเชื่อว่าใครก็อยากได้ค่ะ ถ้าคุณสนใจที่จะร่วมโปรเจกต์นี้กับโบนะคะ คุณแอด LINE ID ด้านล่างมาได้เลยนะคะ @ นะคะ BOW นะคะ 99 แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ โบยินดีให้คำปรึกษานะคะ ทุกอย่างโดยที่ไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียว แล้วเดี๋ยวพบกันค่ะ บ๊ายบาย